<laughs> สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับแม่ออกค้ำนะคะ อันนี้ตำบักถั่วทอดไข่แล้วก็หอยเชอรี่นะคะ มันหยัง
กินน้ำ
กินเข้ามาที่มาแน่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 มีแต่ตายเท่านี้
ห่วย โอ้มันสุภาพเด้ห่วย
เอา
เอาซะบ่ล่ะ
มันนั่งไก่ข่อย
นั่งนำบ่ได้ซะบ่
กินจ้ะเนี่ย
โอ้หมอนี่
อันนี้หอย หอยใหญ่
ฮู้อยู่ดอกว่ามันหอย
หอยเชอรี่
ฮู้อยู่ดอกว่าหอยเชอรี่
จ้ำกับน้ำตำบักถั่ว
จ้ำก็จ้ำติ บอกกับผู้ใด
จะกินข้าวอยู่บ่
มากินข้าวตั๋ว โอ้ย บ่กินก็สิย่างเข้ามาซั่นบ่
โอ้ บอกกวนตีนใจกันเลย
เออ มาครับพี่น้องครับ ตำบักถั่ว ปิ้งปลาทู
ปิ้งปลาทูมันเกิดอะไรอีก บักถั่ว
ทอดไข่ ตำบักถั่วทอดไข่
กับหอย
กับหอย แซ่บๆ นำกันอีกคือเช่นเคยครับ กับบ่าวเชนพาแซ่บครับ เขาบอกว่า
ว่า
เห็นบ่ล่ะ
มันซื่อๆ บ่
มันซื่อตัว ของประเทศน้ำหอยใส่ เออ จนมันบ่จักภาษา อ้าว นี่มันต้มบักหอยมาครับ น้ำมันอยู่ในบักหอยแม่นบ่ เอาตำบักถั่วลง เพิ่นก็มาเทลง น้ำบักหอยก็ได้ใส่ตำบักถั่วเบิด มันสิไปแซ่บตัวหมดแนวนี่ เออ ไงซื่อๆ
หอยจิ้ม เว้ามา บ่หอยจิ้มกันว่า
เบิดเลยตำบักถั่วข่อย
จับเพื่อเอา
เอา กินตาหอยเจ้า มุมเข้าไป
เจ้าจะกิน
อุ้ย เจ้าคือบ่กินเปลือกมันพุ้น
เจ้าน่ะกิน
น่ะ เฮ็ดหยังตัวบ่เป็น
เจ้าน่ะ
บอกว่า เท่ เท่ก่อนเท่
คือบ่เท่เอง
ก็บ่เฮ็ดต่อยกันจะได้กินซะบ่ โอ้
โอ้ มานี่
มันก็สิแซ่บ มันก็บ่แซ่บ
เอาแซ่บก็ยังกินไปไป ท่านผู้ชม
ว่ามันกิน มันกินจางจืดเลย
เคยกินซะบ่
มันจืดก็สิจางตัว มาพี่น้องมา
ทอดไข่ก็อยู่ซื่ออยู่
ยัง
ทอดไข่
ทอดไข่ก็สิคือทอดไข่นั่นตัว เออ
เออ
หม้อนี่
หม้อนี่ สบายสบาย
ทอดไข่ครับ เขากำมันยัง คนหยิบด้วยก็ ต้นก็ว่าก็เห็นตัวหยิบฝ่าวลงในตีคอยลงทีละคนในตี บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
เจ้าน่ะบ่เบิ่ง
อย่าเด้อย่าคนคืน
อย่าเด้ ขึ้นไปเรื่อยทั้งต้นไม้ ขึ้นเนี่ย
บ่ได้ตำหุงแล้วครับ คือจะกินตำบักถั่ว ปิ้งปลา ลุกหน้า ซักก็บ่ได้กินอิหยัง
ปวด มันบอกว่าอยากให้เข้มก็สิเอาให้เข้มๆ จ้ะ
หมากหอยเชอรี่ หน่วยใหญ่ๆ แต่ว่าเฮาต้องเอาขี้มันออกก่อน โอ้ ขี้คือคักแท้วะ
ตา
นี่มันเอ้ย บาดติดมือติดหาง
มีหางสิเป็นหมาดิจ้ะ ฮะ ฮะ
ติดมือติดตีน อ่ะ
มันหยังเนี่ย
น้ำแห้งเปลือกมันแซ่บเนาะ
นี่ผักอีตู่ กินมัน กินใส่ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว แซ่บ
บ่ ของคู่กัน ทอดไข่ ตำบักถั่ว มันคู่กันอยู่แล้ว จ้ำกะปูครับ นี่ หลายคนถามว่า ผมกับแฟนนี่ อายุห่างกันเท่าไหร่ แล้วผมเนี่ยอายุเท่าไหร่ แล้วแม่ออกค้ำ ผมอายุเท่าไหร่
12 ปี
อ่ะ มาเปิดเผยมื้อนี้ล่ะ เจ้าอายุเท่าไหร่
12
บอกอีก
20 ปี 20 ค่ะ 20 ปีค่ะ
20 ปี แต่ส่วนผมนี่ ให้เดาเบิ่ง ให้เดาเบิ่งว่าเท่าไหร่ ห่างกัน แต่ว่าบอกได้แค่ว่า ห่างกันจักปีวะ
13
ห่างกัน 13 ปีครับ
12 13 น่ะ
12 13 ปีเนี่ย ห่างกัน แต่ว่าแม่ออกค้ำเพิ่น 20 ปี อ่ะ บอกแค่นั้นล่ะ แต่ผมกับแม่ออกค้ำห่างกัน
บ่กล้าบอกก็ว่าเลย บักห่ามึงเฒ่าก็โหอยู่
ห่างกันประมาณ10
พอ12กับ13เนี่ยประมาณ
ประมาณนี้ละ มาแซ่บๆกันพี่น้อง
ใครอยากกินอ่ะ
หอยบ่แซ่บเลย
เป็นยัง
บ่ฮู้มันบ่เข้ากันบ่กับตำบักถั่ว
มันตำบักหุ่ง
แต่ว่าเข้ากันกับ
ทอดไข่
ทอดไข่ มาจ้ำกับปูเบะๆ งามไงหนีบดังเนี่ย แซ่บๆ ไข่ไปใส่เบิดอ่ะ โอ้ยกินก็บ่กินบ่ จักแบ่ง จะมันรูปผ้า อีนั่งอันนี้
เอา เอาไปว่า
มา สอกสอกสอกซับสอกซับ
ไข่ให้
สอกซับ
คือมีเส้นผมนะมันกินผมติ
หอยกินผมเนาะ
นี่
อีหลีหอยกินผม
กินผมยังอะ
ฮะ กันแซ่บพี่น้อง หมดแซ่บอ่ะ อันไม่ออกคำเพิ่นเอาน้ำหอยเสื้อดีใส่ตำบักถั่วมันก็บ่ แซ่บปานใดเด้อ
มันก็แสบอยู่
แซ่บอยู่มันหมดเลยรสชาติ พอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ทำนี้ละ เดี๋ยว บาท
เออเบิ่งน่ะ